สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมMalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Hidden Figure ปี 2016 วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่องMalagorMan ก็สามารถลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด แคทเธอรีน คือเด็กผิวสีอัจฉริยะในรอบหลายปี เธอมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สมการ ทางคณิตศาสตร์ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จนใครๆก็มองเห็นอนาคตที่สดใสของเธอ กระทั่งปี 1961 จากเด็กหญิงก็กลายเป็นผู้ใหญ่ เธอทำงานเป็นนักคณิตกร คำนวณคณิตเกี่ยวกับตัวเลขที่องค์กรนาซา ที่แห่งนั้นทำให้เธอรู้จักกับสองเพื่อนซี้อย่างโดโรธี สาวผู้รอบรู้ด้านเครื่องจักร และเมรี่ สาวนักคำนวณที่ฝันอยากเป็นวิศวกร แต่ถึงจะเป็นกระนั้น ชีวิตของสาวๆกลับไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด เพราะช่วงนั้นยังมีการแบ่งแยกสีผิว ความไม่เท่าเทียมกัน เป็นเรื่องปกติที่เห็นทั่วไป ภายในองค์กรนาซาที่ใหญ่โตเอง มีการแบ่งแยกนักคณิตผิวดำให้ทำงานในหีบเล็กๆ และก็ไม่มีใครเห็นหัวนำโดยโดโรธีที่รับผิดชอบงานทุกอย่างในตำแหน่งหัวหน้า แต่เธอกลับไม่ได้เป็นพนักงานประจำที่ควรได้สวัสดิการเหมือนกับคนอื่นๆ ทางเมรี่ก็เพิ่งได้รับข่าวดีว่าเธอได้บรรจุ รับผิดชอบในทีมตรวจสอบความร้อนของแคปซูลอวกาศ ซึ่งในการทำงานวันแรก เธอสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ จนหัวหน้าทีมเห็นแววในตัวเธอ เขาแนะนำให้เธอไปสอบเป็นวิศวกร ที่กำลังว่างอยู่หนึ่งตำแหน่ง ทว่าเมรี่ปฏิเสธเพราะรู้ดีว่าเธอเป็นนิโกร ไม่มีทางเลยที่จะฝันในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หัวหน้าจึงบอกให้เธอกล้าทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเขาเป็นคนยิวที่พยายามมาตลอด จนมาไกลได้ขนาดนี้เช่นกัน และนี่ก็เป็นจุดประกายฝันให้เมรี่ไปสอบเป็นวิศวกรอย่างที่ตั้งใจ ส่วนแคทเธอรีนถูกส่งตัวไปช่วยเหลือทีมนักวิศวกรที่ต้องใช้ทักษะเรขาคณิตวิเคราะห์คำนวณถึงวิถีวงโคจรจรวดเพื่อตามคู่แข่งอย่างรัสเซียที่เพิ่งปล่อยดาวเทียมสปุตนิกได้สำเร็จความตึงเครียดนี้ทำให้แฮร์ริสันผู้อำนวยการกลุ่มงานอวกาศโดนกดดันจากประธานาธิบดีให้เขานำหน้ารัสเซียโดยการส่งคนขึ้นไปบนอวกาศให้เร็วที่สุดเรียกได้ว่าแคทเธอรีนเป็นคนผิวดำคนแรกที่ได้มาทำงานที่แห่งนี้เธอถูกมองด้วยสายตาแปลกๆตั้งแต่แรกเจอเพราะอันที่จริงไม่ใช่แค่สิวผีที่แบ่งแยกเพศหญิงเองก็เป็นอีกอย่างที่สังคมไม่ยอมรับให้ทำงานแบบนี้แคทเธอรีนได้รับหน้าที่ให้เช็คเอกสารของพอลหัวหน้าวิศวกรที่ดูไม่ชอบเธอสักเท่าไหร่ซึ่งในขณะนั้นเองเธอก็ปวดหนักหญิงสาวไม่มีทางเลือกเธอต้องเดินแบกแฟ้มเอกสารเดินหาห้องน้ำทั่วทั้งตึกแต่ไม่มีห้องน้ำสำหรับคนผิวดำเลยนั่นจึงทำให้เธอวิ่งกลับไปที่ตึกทำงานเก่าของเธอที่ห่างออกไปถึง800 เมตรเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำก่อนจะใช้เวลานั้นเช็คเอกสารไปด้วยพอกลับมาถึงเธอก็ได้เอากาแฟสำหรับพนักงานมากินทว่าคนอื่นกลับมองเหยียดด้วยความรังเกียจที่ต้องมาใช้ของร่วมกันหลังจากแคทเธอรีนทำงานจนดึกเฮริสันก็ไม่รับงานของเธอด้วยเหตุผลที่ว่าเธอทำงานช้าเกินไปและการจะอยู่ที่นี่ได้จะต้องกระฉับกระเฉงกว่านี้แค่วันเดียวก็เล่นกินพลังงานเหมือนทั้งสัปดาห์จนหญิงสาวคิดว่าเธออาจจะทนรับบรรยากาศแบบนั้นได้อีกไม่นานโชคดีที่มีเพื่อนแม่และลูกสาวทั้งสามคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดในวันหยุดสุดสัปดาห์พวกเธอได้ไปงานเลี้ยงที่โบสถ์นั่นทำให้แคทเธอรีนได้รู้จักกับผู้พันจิมที่ดูสนใจแม่ม่ายอย่างเธออยู่พวกเขาเข้ากันได้ดีกระทั่งจิมเผลอพูดไปว่าไม่คิดว่าหญิงนิโกรอย่างเธอจะทำงานที่นาซาได้นั่นจึงทำให้เธอผิดหวังในตัวของเขาจนต้องแยกตัวออกมาพอกลับไปทำงานเธอก็พบว่ามีคนเอากาแฟสำหรับคนผิวดำมาตั้งไว้เพิ่มยิ่งไปกว่านั้นพอก็เอาเอกสารมาให้เธอตรวจแบบส่งๆโดยที่เขาไม่คิดว่าแคทเธอรีนจะใช้ข้อมูลที่มีอันน้อยนิดตั้งเป็นสมการที่ซับซ้อนซึ่งเป็นข้อมูลลับสุดยอดได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีเฮริสันเลยมอบหน้าที่ให้เธอดูแลเรื่องวิธีวงโคจรของยานเชพเพิร์ดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาด้านของโดโรธีเธอก็ได้รู้ว่าทางนาซากำลังทดลองสร้างเครื่อง IBM หรือเครื่องเมนเฟรมที่สามารถประมวลผลและคำนวณทางตัวเลขได้อย่างรวดเร็วซึ่งถ้ามันสร้างสำเร็จงานของพวกนักคณิตกรก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปทางเมรีที่ต้องการเป็นวิศวกรก็กำลังเจอกับอุปสรรคใหญ่เพราะเธอจะต้องใช้ใบจบหลักสูตรขั้นสูงมาจากมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียที่รับแต่คนผิวขาวเท่านั้นเมรีก็เลยรวบรวมเอกสารเพื่อยื่นคำร้องขออนุญาตเข้าเรียนทันทีแคทเธอรีนนั้นได้เจอกับจิมอีกครั้งที่งานวันเกิดลูกชายโดโรธีชายหนุ่มได้ชวนเธอเต้นรำเพื่อขอโทษเรื่องวันก่อนทั้งคู่จึงกลับมาเชื่อมความสัมพันธ์กันอีกครั้งขณะเดียวกันรัสเซียก็ส่งคนไปอวกาศเป็นชาติแรกเรียกได้ว่าอเมริกากลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เป็นครั้งที่สองทำให้สถานการณ์ของนาซา เต็มไปด้วยความกดดันมากกว่าเดิม พวกเขาล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ยังพัฒนาต่อไป เช่นเดียวกับแคทเธอรีนที่ดิ้นรนทำงาน และวิ่งเข้าห้องน้ำตลอดทั้งวัน วันหนึ่งเฮริสันโมโหมาก ที่แคทเธอรีนชอบหายตัวไปบ่อยๆในเวลาทำงาน เขาเลยวีนเธอที่เพิ่งวิ่งตากฝนกลับมาจากห้องน้ำทำเอาหญิงสาวหมดความอดทน เธอระบายอารมณ์ออกมาว่า ตึกนี้ไม่มีห้องน้ำให้เธอเลย ทุกวันต้องเดินออกไปไกลๆ ใช้จักรยานที่มีให้แต่คนผิวขาวก็ไม่ได้ กินกาแฟก็มีคนรังเกียจ ซึ่งมันไม่ยุติธรรมกับเธอเลย เฮริสันที่ได้ฟังก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เขาจึงนิ่งไป ก่อนที่ตัวเขาจะไปเอาป้ายกาแฟคนผิวดำออก และยกเลิกกฎห้องน้ำแบ่งแยกผิวสีทิ้งไปด้วย เรียกได้ว่าในฉากนี้เป็นฉากที่ดูแล้วตื้นตันใจมาก หลังจากนั้นไม่นาน ยานของเซฟเฟิร์ดก็ทดลองปล่อยสู่อวกาศได้สำเร็จ มันจึงเป็นความสำเร็จแรกของอเมริกา เป้าหมายต่อไปของพวกเขาก็คือ การพาเกลนนักบินอวกาศไปโคจรรอบโลก หลังจากนั้นเมรีก็ได้ใบนัดฟังคำพิพากษา เธอก็ได้ให้เหตุผลกับศาลว่าทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอ เหมือนอย่างจรวดที่อเมริกา ส่งไปก็เพิ่งสำเร็จเป็นครั้งแรก เพราะแบบนั้นการเรียนที่โรงเรียนรับแต่คนขาวจะรับคนดำเป็นครั้งแรก มันก็ไม่เห็นแปลกเลย เพราะเธออยากเป็นวิศวกรนาซาและต้องการให้ศาลช่วยในเรื่องนี้ศาลที่ได้ฟังความตั้งใจ เขาเลยตัดสินให้เธอเข้าเรียนหลักสูตรภาคค่ำได้สำเร็จ ส่วนแคทเธอรีนได้ไปขอร้องให้เฮลิสันให้เธอได้อยู่ในทีมดูแล วิถีวงโคจรของเกรนในภารกิจต่อไป ซึ่งการทดลองของพวกเขาก็ยังไม่คืบหน้าไปไหน แถมยานที่ล้ำหน้าที่สุดก็จมหายไปในทะเล ในตอนนี้สิ่งที่ยากไม่ใช่การไปอวกาศอีกแล้ว แต่เป็นการคิดสมการคำนวณจุดจอดยานอย่างแม่นยำเพื่อพานักบินกลับมาอย่างปลอดภัยทว่าแคทเธอรีนถูกพ่อห้ามไม่ให้เข้าร่วมประชุมระดับสูงทำให้งานของเธอไม่คืบหน้า เพราะข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น หญิงสาวก็ยังทำงานหนักจนเฮลิสันอนุญาตให้เธอเข้าร่วมประชุมได้ ภายในนั้นเธอสามารถตอบได้ทุกปัญหา แล้วเธอยังเขียนสมการคำนวณอย่างแม่นยำที่ไม่เคยมีใครคิดออกไว้ในกระดานทำเอาทุกคนที่นั่งรวมถึงเฮริสันทำสีหน้าอึ้งไปตามๆกัน ตั้งแต่ตอนนั้นเธอก็ได้เป็นตัวหลักของทีม และในเวลาต่อมา เธอก็คิดสูตรคำนวณได้สำเร็จ ฝั่งของโดโรธี เธอพยายามหาข้อมูลเครื่อง BIM อยู่ตลอด และในบางครั้ง เธอก็แอบมาช่วยตั้งโปรแกรมเครื่องจักรแบบลับๆ เพราะดูเหมือนว่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนติดตั้งเครื่องนี้ได้เลยจนวันหนึ่งมีคนมาเจอโดโรธีที่กำลังทำให้ IBM ทำงานได้ พวกเขาเลยจ้างเธอมาทำงานนี้แทน ทว่าโดโรธีก็บอกว่าเธอรับไม่ได้ถ้าไม่พาลูกทีมของเธอไปด้วย เพราะแบบนั้นสาวๆคณิตกรที่เหลือจึงได้รับการว่าจ้างทั้งหมด หลังจากทำงานหนักมานาน แคทเธอรีนก็ได้รับข่าวดีในชีวิต จิมก็ขอเธอแต่งงานท่ามกลางครอบครัวที่เธอรัก จากนั้นไม่นานเครื่อง IBM ที่ติดตั้งเสร็จสิ้นแล้วก็ถูกนำมาใช้คำนวณวิถีวงโคจรแทนมนุษย์ เพราะแบบนั้นนักคณิตกรจึงไม่จำเป็นอีกต่อไป แน่นอนว่าแคทเธอรีนก็ต้องกลับไปทำงานในซอกหลืบเหมือนเดิม หลังจากนั้นวันปล่อยจรวดก็มาถึง ทว่าก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมง เฮริสันกลับพบว่าเครื่อง IBM คำนวณผิดพลาด เขาจำเป็นต้องเรียกตัวแคทเธอรีนกลับมา เพื่อให้เธอคำนวณพิกัดที่ถูกต้อง ซึ่งใช้เวลาไม่กี่นาที สมการที่ว่าก็มาอยู่ในมือของแฮริสัน ก่อนที่เขาจะพาเธอเข้ามาในห้องควบคุมด้วยกัน นั่นจึงเป็นครั้งแรกที่แคทเธอรีนได้สัมผัสการทำงานอย่างใกล้ชิด ต่อมาจรวดก็ได้ขึ้นสู่อวกาศ และโคจรรอบโลกได้สำเร็จ โดยมีเป้าหมายว่าจะโคจรกลับไปทั้งหมด 7 รอบ แต่หลังจากเข้าสู่รอบที่ 3 ยานดันเกิดมีปัญหาที่เกราะกันความร้อน ซึ่งมันมีความเสี่ยงมากที่จะเกิดการลุกไหม้ระหว่างกลับสู่โลกทำเอาทุกคนเริ่มใจคอไม่ดีหมด หลังจากสัญญาณของเกรนหายไป แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเขารอดจากความร้อนมาได้ และลงจอดอย่างปลอดภัย แม้ว่าในตอนนั้นมันจะโคจรไม่ถึง7รอบอย่างที่หวัง แต่มันก็นับเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของอเมริกา จากภารกิจนี้เปลี่ยนกระแสการแข่งขันในอวกาศ ผลักดันนาซาสู่ดวงจันทร์ในปี 1969 เมรี่จึงกลายเป็นวิศวกรหญิงด้านการบิน เชื้อสายแอฟริกันอเมริกันคนแรกขององค์กรนาซาและอเมริกา ในปี 1979 เธอได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการในโครงการสตรีในแลงลีเพื่อต่อสู้กับความก้าวหน้าของผู้หญิงทุกสีผิว โดโรธีกลายเป็นหัวหน้างานเชื้อสายแอฟริกันและอเมริกันคนแรกของนาซา มีหน้าที่ประมวลข้อมูลเครื่อง IBM เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญภาษาฟอร์เทรน แนวหน้าของการคำนวณแบบอิเล็กทรอนิกส์ และได้รับการยกย่องว่าเป็นมันสมองของนาซา ส่วนแคทเธอรีนเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการคำนวณให้กับยานอพอลโล 11 ในภารกิจสู่ดวงจันทร์และกระสวยอวกาศ ในปี 2016 นาซาอุทิศสนามอาคารแห่งการคำนวณให้กับเธอ เพื่อเป็นเกียรติให้กับผลงานอันยิ่งใหญ่ในการเดินทางสู่อวกาศ และภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริง หนังเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ เพราะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้ามีความฝันและมีความตั้งใจก็จงไปให้ถึง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ช่อง MalagorMan ขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ @nftrader อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ